สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ก็จะพาทุกคนมา ทำรูปภาพโหลดรูปภาพที่ ชุมชน ที่ช่องของเราใครที่ได้ชุมชนแล้วใครที่ได้ community แล้วอยากโหลดภาพแต่ว่าโหลดได้แค่ภาพเดียวอ่ะต้องการที่จะโหลดห้าภาพมากกว่าหนึ่งภาพอย่างเงี้ยเอออยากจะให้เพื่อนดูว่าเราไปเที่ยวตรงไหนมั่งแคปชั่นตรงไหนมั่งอย่างเงี้ยอยากจะให้เพื่อนดูสองภาพสามภาพสี่ภาพ ถึงห้าภาพอย่างเงี้ยเออเราจะทำยังไงอ่ะเพราะว่า เราทำได้แค่ภาพเดียวทาง community ทางชุมชนใช่ไหมอ่ามีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาว่าเอ้ยทำยังไงอ่ะ เอาภาพขึ้นชุมชนเยอะๆอะทำไม่เป็นทำได้แค่ภาพเดียวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปทำกันแต่บอกไว้ก่อนว่า ภาพที่จะโหลดขึ้นได้ ห้าภาพนี้มากกว่า หนึ่งภาพนะสองภาพสามภาพสี่ภาพได้ถึงห้าภาพ maximum ตัวเนี้ย ทำได้ทางคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำได้ ทาง Android ทาง iPhone ยังไม่รองรับยังทำไม่ได้ทาง iPhone ได้แค่ภาพเดียวนะอ่าหลายคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวทำไม iPhone ทำไม่ได้ทำไม Android ทำได้ iPhone เพราะว่า iPhone เป็น Apple <laughs> โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปทำกันเลยนะ รถก็ไม่รู้นะคะว่าทำไม iPhone เขาให้แค่ภาพเดียวเนาะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องของ Samsung นะ ตัวนี้นะคะอ่าพอเราเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ ตัว วาย ที ตัว YouTube นะคะขอโทษนะคะเสียงลูก มาเล่นอยู่ ข้างหลัง เดี๋ยวเข้าไปที่ช่องหลักกันนะ อ่าพอเข้ามาที่ช่องหลักนะทุกคนอ่าก็จะเห็นช่องหลักของของโรสนะคะอ่าโรสตามน้องคนนี้อยู่นะเอรีนาเนาะอยู่นอร์เวย์คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอ่าสาวแหล่เนาะช่องสาวแหล่ ตัวนี้นะคะเข้าไปที่ช่องของเรานะ เข้าไปที่ช่องของเรานี้นะคะอ่าพอเราเข้ามาที่ช่องของเราเราจะเห็นคำว่า community ไปกันเลยนะไปกันแบบไวๆนะอ่าพอเราเห็นคำว่า community ใช่ไหมเราเข้ามาแล้วเนาะเราก็กดคำว่า อ่า what is on your mind อ่าเขาก็จะถามเรา เราก็อยากจะโหลดภาพนะอ่า ภาพที่เราจะโหลดเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามีภาพโป๊ป่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้ดูเลยอ่าตัวนี้นะคะอ่าเราก็อยากให้เพื่อนเห็นเนี่ย อ่าวันที่เราไปทำบุญเนี่ยอ่า ทอดกฐินสามัคคีนะที่วัดไทยน่ะเราอยากให้เพื่อนเห็นตัวเนี้ย ว่า เราไปทำอะไรมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยอ่าอยากให้เพื่อนเห็นตัวนี้นะคะ อยากให้เพื่อนเห็นภาพนี้อ่าภาพที่สองแล้วนะคะ กดเลือกภาพเลยเนาะอ่ากดเลือกภาพที่สองนะอ่าพอเราเลือกภาพที่สองเราก็อยากให้เพื่อนเห็นตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ รูปเงินเงินทองทองนะคะอ่า แล้วก็ ตัว นี้นะคะอ่าก็จะจัดลอยกระทงไปด้วยเลยก็ ถวายอาหารให้ พระท่านเนาะอ่ะก็เลือกห้าภาพนะคะ maximum ที่ห้าภาพ เสร็จแล้วกดที่ next ค่ะนะ พอเรากดที่ next ปุ๊บนะมันก็จะโหลดนะคะอ่าให้เราดูรูปภาพจัดรูปภาพให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางด้วยนะคะ กดเข้าไปที่รูปภาพแล้วขยับลงมานะ ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วก็เซฟไว้นะอ่าอันไหนที่มันอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะอ่าเราก็เลือกดูภาพ เลือกดูภาพนะคะว่าอ่ามันก็ได้ maximum แค่ห้าภาพนะคะ เห็นไหมเขาบอกว่า select item up to five image for your post อ่าตัวนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็มาพิมพ์ตัวนี้เนาะเราอยากพิมพ์ว่าอะไรนะคะอ่าเราก็เราต้องการที่จะพิมพ์ว่า ทอดผ้าป่า ทอด ทอดกฐินนะคะ เออ ไม่ใช่ทอดผ้าป่า ทอดกฐิน รถยังไปหลงอยู่ในไอ ในป่าช้าตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ทอดกฐินสามัคคีนะ วัด มงคลนิมิตร รัฐ นิวเม็กซิโก เขียนเมืองให้ด้วยนะคะอ่าเผื่อบางคนอยู่ใกล้ๆอยากจะมาเนาะอยู่เมืองอะไรนะ อัลบู อัลบูเคอร์ กีนะคะ อัลบูเคอร์กีเคอร์กีก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วนะ แล้วก็จะพิมพ์ภาษาอังกฤษไปด้วยนะ อาจจะช้าหน่อยนะทุกคน แต่ว่า ทุกคนทำได้นะ ก็ พิมพ์คำว่าวัด พุทธา พุทธา มงคล นิมิต ตัวนี้เนาะ อ่าแล้วก็ L บู เคอร์กี N M N M นี้ย่อมาจาก New Mexico นะทุกคน U S A โอเค อ่า ทุกคนได้อ่านตรงนี้แล้วทุกคนก็จะรู้ทันทีว่า เออ วัดอยู่พิกัดตรงไหนนะคะ อ่า ที่เขามีรูปภาพอย่างเงี้ย เยอะๆ อย่างเงี้ยเขาให้คุณเห็นอย่างเงี้ย อยู่ตรงไหนนะคะ อ่า คุณไปทำอะไรนะ ห้าภาพ อ่า มากกว่าหนึ่งภาพ แต่ทาง Android จะทำได้ แต่ทาง iPhone จะทำไม่ได้ ทางคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะทุกคน ตัวนี้นะคะ นะ ได้ห้าภาพนะทุกคน เสร็จแล้ว โพสต์จ้า นะ โพสต์ ดูซิว่าเราจะทำได้ไหม อ่า ทำได้ทุกคนดูนะ หนึ่งถึงห้าภาพก็ดูภาพแรก ภาพสอง ภาพสาม อ่า ภาพสี่ ภาพที่ห้านะทุกคน โอเคค่ะ ช่องพี่ปิวถามมานะคะว่า พี่ปิวแคนาดาเนาะ ถามรถมาว่าเราจะทำยังไง เพราะว่า อ่า อยาก ให้เพื่อนเห็นมากกว่า หนึ่งภาพ นะ อ่า ทำได้แค่ภาพเดียว ทำไม่เป็น สอนหน่อยอะไรอย่างนี้ รถก็มาทำให้แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคน อ่า เดี๋ยวรถก็จะแชร์ไปทางช่องใหญ่ของรถด้วยเนาะ อ่า ทุกคนก็จะได้เห็น ทุกคนก็จะได้เข้าไปทำดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ถ้าว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ยังไง อยากให้เพื่อนได้เรียนรู้กับเรา อยากให้เพื่อนได้แบบทำเป็นกับเรา ช่องเพื่อนๆคนไหนนะ ได้รับสิทธิ์จาก YouTube อ่า ให้มี community ชุมชนเนาะ ก็โพสต์ภาพก็ได้นะ หรือโพสต์ในช่องที่เราชอบนะ โปรโมทช่องที่เราชอบก็ได้นะคะ ส่วนมากแล้ว อ่า YouTube เขาจะชอบ ตัวที่ว่าโปรโมทช่องที่เราชอบนะคะ อ่า หรือภาพอะไร หรือภาพต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่เราไปทำอย่างเงี้ย เหมือนกับ บอกให้เพื่อนรู้ว่า อ่า เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอนี้ออกมานะ เออ เดี๋ยวรอชมนะ อะไรแบบประมาณเนี้ย โปรโมทช่องตัวเองนะ อ่า หรือว่า อ่า โปรโมท ช่องดังๆ หรือโปรโมทช่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่า YouTube ชอบในชุมชน community แบบนั้นเนาะ ช่องที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ ถ้าใครได้ชุมชนแล้วนะ คือ YouTube เขาได้เลือกคุณแล้วนะ เขาถึงโยน community ให้คุณนะคะ ตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็เข้าใจไปด้วยกัน แล้วรถก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆ น้องๆทุกคนที่ทำ YouTube ที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่หรือ มือเก่าอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยเจอแบบนี้อยากได้แบบนี้เนาะก็ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกโรสด้วยเนาะว่าคุณทำได้แล้ว ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเนาะโอเคค่ะ บ๊ายบาย